ค่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของทางช่องเจ๊ตู่พารวยเนาะค่ะมื้อนี้เจ๊ตู่ก็ได้มาอยู่วัดพระแท่นเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะมื้อนี้เจ๊ตู่ได้มาบูชาของบูชาหลวงปู่พิบูลไปให้ เอฟ ซี เนาะค่ะแล้วก็เจ๊ตู่ก็ได้บูชา สร้อยปู่พิบูล จะมีปู่โชติแล้วก็มีปู่พิบูลแล้วก็จะมีปู่ผมยาวเด้อค่ะเด้อสามองค์จะเอาไปคล้องรถเนาะจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะบูชานำกะ มาตามเจ๊ตู่เข้าไปบูชานำกันเด้อค่ะเด้อสามารถ add ไลน์เจ๊ตู่มาหรือว่าเบอร์โทรเจ๊ตู่มาได้เนาะจ้ะเนาะตามเบอร์โทรที่เจ๊ตู่ขึ้นใต้คลิปเนาะจ้ะ อันนี้บูชาไปห้อยรถเด้อค่ะพี่น้องค่ะจ้ะแล้วก็ มี คาถาเรียกทรัพย์เนาะจ้ะจากทางวัดปู่พิบูลจากทางวัดพระแท่นเนาะค่ะ จ้ะมื้อนี้เจ๊ตู่ก็สิได้มานำบูชาไปให้ เอฟ ซี จ้ะ อันนี้ก็เป็นเหรียญปู่เนาะค่ะเป็นเป็นเหรียญปู่สำหรับเอาไปห้อยคอจ้ะที่เฮาจะได้ที่เฮา ไปหันมานี่เฮาก็ต้องค่ะเฮาศรัทธาเพิ่นเนาะค่ะคืออย่างเจ๊ตู่นี่เจ๊ตู่ศรัทธาโดยตรง แล้วเจ๊ตู่จะ แล้วก็มีเหรียญปู่โชติค่ะปู่โชติแล้วก็ ปู่ผมยาวจ้ะ ถูกปู่เลยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สามารถบูชาได้ผ่านแอดมินนะจ๊ะผ่านเจ๊ตู่หรือว่าพี่น้องจะบูชา รูปหล่อเหมือนรูปหล่อเหมือนปู่พิบูลก็ได้เนาะค่ะเจ๊ตู่จะพาพี่น้องเข้าไปบูชาเนาะจ้ะนำ รองเจ้า อาวาสเนาะจ้ะโอ้นำมันเจ้าอาวาส ของวัดพระแท่นเนาะจ้ะเนาะเพิ่นเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดอุดรเนาะค่ะจ้ะ ได้ความ อนุเคราะห์จาก พ่อเพิ่นให้เจ๊ตู่เข้ามา บูชาแล้วก็เข้ามาบูชาเป็นคนแรกแล้วก็มาถ่ายทำให้พี่น้อง เอฟ ซี เข้าไปฟัง ทางคลิปที่แรกเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าสำหรับคลิปนี้เจ๊ตู่สิ พาพี่น้อง เอฟ ซี เข้าไปรับของจากทางพ่อเพิ่นค่ะแล้วก็จะไปบูชาของให้ เอฟ ซี แล้วก็จะได้ไปส่งเตรียมรับเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ที่บูชามื้อนี้เจ๊ตู่จะส่งหมดแล้วก็ ที่บูชาไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้อันอัน นั่นของวัดไอ้ทางวัดไอ้น้องมัดเจ๊ตู่ก็จะ ติดตามให้ตอนนี้ก็คือส่งไม้ให้เนาะค่ะเนาะเอาสาธุสาธุค่ะไปค่ะเขาไป เบิ่งนำกันแล้วพี่น้องกะกดไลค์กดแชร์เอาบุญเด้อพี่น้องค่ะ
พระยาโสโพธิยาโมเรสกายานามาตะวันเกสพุทธนังมัทธปโตโหมสิปุรังคตังสมังคลังสมุขโนสมโหโตจัสุปตรุสุปทักขินังกยะกัมมังสมเสปทักขินาปทักขินานิกตวันเตปาทักขิเนอิติวิสวิสสิสิสิปนามิอินา ตังโสอิอิสุสัมพุทธิปิสินามะปะทะสมุโตมะมานามานามามาตานุมโนมนานามาตานุโมทยานโนยานังยตังยติปริยันตังเอวังสุนาอุตมะตระสุมิสุมิสังโสเจ้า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 เอาหลามาหลับเลยมันมาหาเราไว้มันอืมเงินเอาไว้ทำตลาด ล่างไปเลยล่างเลย แปดมือสองมือสาสุยันโนยันนังยตังยติปริยันตังเอวังสุนาอุตมะพุทธสัตุมิสุมิสังโสจาสุ คุ้มครองลูกหลานเลยป่วย
ได้สมใจครับผู้แรกพร้อม
อืม เออ
คนแรกพร้อมค่ะพี่น้อง
เอออืม
จ้า ดีใจครับ
มัน
อันอันนั่นเด้อค่ะเด้อปู่
เออละเออละผมสั่งละผม
จ้าสาธุสาธุจ้า จังสิได้เอาไปให้ เอฟ ซี เบิ่ง
อืมอืม
โอ้สมันดีหลาย
อืม
แล้ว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 จ้าไอ้ถวายปู่แล้วเลย
อืม
เดี๋ยวไปทางนอกก่อนค่ะ
อืมประกาศ
จ้าปักพี่น้อง เอฟ ซี เกตูได้เป็นคนแรกผู้ใดสิเป็นคนที่สองกะพิจารณาเด้อพี่น้องเอ้ย นิมนต์ปู่เพิ่นไปรักสมรักษาอยู่บ้านเกตูก็สิเอาไปพุ่นละกาฬสินธุ์พุ่นละ จ้า
แต่เราอยากบายกับถามอีก จ้า
อ่ะอันนี้เอา บูชาอยู่ทางปู่แล้วบัดนี้เฮามาบูชา
อืม
เหรียญของ เอฟ ซี ต่อค่ะ
อืมอืม พูดพูดเอาเขาพูด
ปูอัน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 สายอัน ไปแขวนรถ
นี่บ่
จ้าชุดหนึ่ง จ้า สายไปแขวนรถชุดหนึ่ง
อืมอันอันนี้เดี๋ยว
อันเอาของปูไปแล้วเด้
นี่
เอาเอารูปปูไปไหมรูปใหญ่ปูที่อันบูชาไปมื้อนั้น
อืม อ๋ออ๋ออ๋อเออเออ
จ้าแล้ว แล้วมี เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าอยากได้อันหลวงปู่ใส่กรอบ
นี่นี่
เท่าใดจ้ะ
นี่นี่สองร้อย
จ้านั่นล่ะ จ้านั่นล่ะ เป็นเท่าใดคะเอาสาธุ
สี่หก
เอาแม่เอา
เจ็ดแปด
เจ๊เอา สี่ร้อยเงินทอน
เอ้า คือว่าคือว่าบ่ให้ทอน
กับพันไอ้กับพันหกกันเด้ เจ้าว่าให้เราทอน
เออว่าบ่ให้เราทอน
เอาเจ้าก็ขึ้นไปถวายเราไหมสิ เจ้าว่าให้เราทอน
อืม
จ้าน่ะ อันนี้ก็บ่ให้ทอนคือกันจ้ะ
เออเออเอาไปเอาไปถวายปู่ใหญ่ก่อน
จ้ะ เอาไปถวายปู่ไง
เอาต้นเออตัวนั้นเอาไปถวายแล้ว
เอาตัวนี้ไปถวายปู่ก่อนเนาะ
เออเอาไปถวายเออไปถวายปู่ บ่ล็อกดอกเปิดเข้าไปรถแม่บ่บ่บ่ล็อก อืม ไม่จำเอาถุงยูเลียนซักมาด้วยมาใส่ผ้าให้เพิ่นอยู่หันละยูเลียนซักข้างใต้น่ะ ยูเลียนซักยูเลียนซักบ่จักเลียนซักติโต๊ะอันละ อยู่ข้างใต้วานมีอยู่ บ่แม่นถุงหัวเหี่ยวถุงอันใส่ผ้าอันน่ะ หาเบิ่งดีๆอยู่หันละ อาจารย์เอายัดไว้มองหันน่ะ เอาไปเขียนนี่ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังปฏิทิเมธัมมังปฏิทิเมสังฆังปฏิทิเมพุทธังปัญจธัมมังปัญจสังฆังปัญจนะโมพุทธายนะมะพะทะนะโมพุทธายนะมะพะทะนะโมพุทธายนะมะพะทะอิติปิโสวิเศษอิอิเสเสพุทธนามิอิอิเมนาพุทธกังโสอิอิโสตังพุทธกิติ อ่าอยู่ไปเลย เอาถุงเดียวนี่ไว้ อืมเอาถุงเดียว
โอ้ อันนี้สิได้ไปส่งให้ เอฟ ซี บัดนี้
อืมน้องแม่อยู่บ้านไหนล่ะ
อยู่หนองหานค่ะ
โอ้อยู่หนองหาน
ค่ะ โอ้โอ้
มาผู้เดียวบ่ครับ
ผู้เดียวค่ะ
มาใช่บ่
ขี่รถเก๋งมา
ปิกอัพโอ้รถเก๋ง
รถเก๋งขอนำปู่เฮานี่ล่ะ
โอ้ <laughs> คือดี
ขอได้ขอหยังก็ได้ยังว่าโอ้ยศรัทธาเลาหลายยังว่า
คือดีจ้ะ อืม
ขออั่นให้พ่อกับแม่มีเงินก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สาม ขอให้อันนั้นลูกมีรถขี่เด้อปู่
อืม
ก็ได้รถเก๋ง
อืม
ถูกเลขเอา <laughs> ถูกเลขเอา
ว้าคือดีแต่ว่า ได้ไปงวดเนี่ย
บ่ค่ะงวดนี้
งวดว่าหันถือว่า
อันได้ซุงวดแต่ว่าบ่ได้ซื้อ้
โว ย
จ้ะ
จังไดวางกัน
อันมีแต่ให้ผู้อื่นเพิ่นซื้อ
โอ้เพิ่นเพิ่นเอามา
เพิ่นก็ ให้ใช้นำผู้ละ ร้อยผู้ละสองร้อยจั่งซี้แหมพ่อื
อ ม
จ้ะ เอฟ ซี บัด
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะโตตินังเปตานังอุปกปปติอิสิตังปริตังตุมังคิปเมวะสมิจตุสเปปุเรนตุสังกปายันโทปราราโสยถามเนโชติระโสยถาสปีติโยวิวัชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังมุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สิพุ่มน้ำมนต์
สาธุ
สิพุ่มน้ำมนต์ให้เล็กน้อย
รับน้ำมนต์เด้อพี่น้องเอ้ย
สาธุสาธุสาธุชยันโตโพธิยมุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลยปราชปัลลังเกสีเสปตาวิโปกเลปเสเกสัพพพุทธนัง อาคาปโตปโมทติสุนคตังสุมังคลังสุปปตังสุติตังสุปโนโมโตจสีสังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินาเนกตวานาภัตเถปทักขิเน
สาธุ ค่ะพี่น้องคะพี่น้องก็ได้เห็นแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเจตู เอา มาเอาไอ้เหรียญปูมาแล้ว คือ กิ่ง ของแท้แน่นอน ปูเพิ่นยังบ่ทันได้ออกมีแค่หกสิบองค์เด้อค่ะเด้อพี่น้อง อันนี้เจตูกับสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาเบิง บรรยากาศเก่าๆของทาง ปูเพิ่นเนาะค่ะนี่จ้ะ ทางองค์ปู่องค์ย่าเพิ่น โอ้อันอันอันอีหยังก็อันปู่พิบูลนี่นี่เป็นศาลาเก่าเด้อค่ะ ศาลาเก่าเก่ามากเก่าแต่สมัยห้อยตีนห้อยมือพอเฮาเลยพี่น้อง ห้อยตีนห้อยมือพอเฮาเลยค่ะ ปู่ จ้ะอันนั้นก็เป็นธรรมาสน์พระที่เพิ่นนั่นเทศเวลาเป็นบุญเป็นงานเป็นบุญบุญนั่น เป็นธรรมาสน์เก่าค่ะมีแต่ไม้เด้พี่น้องค่ะจ้ะ เบิ่งค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเอาเด้อค่ะ เก่ากิ่งค่ะ เก่ากิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เป็นมรดกของโลกแล้วเด้อค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้เจตูฝากพี่ฝากน้องไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเอาสาธุสาธุค่ะ